สองไงนะครับ
เอาเสิร์ฟก่อนเลย
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้อยู่กับช่องรักสองไงนะครับอ่าผมยังมาพอนะตอนนี้ครับมีเพิ่นมารอออดิชั่นนะครับ นี่ครับ
เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่
เนียนครับเพิ่นก็มาบางนึงนี่ครับ
มาสมัครมาออดิชั่น
มาถ่าออดิชั่นครับพ่อโจ อันนี้อันนี้พาลูกศิษย์มามันบ่ครับ
แมน
ครับผมพาลูกศิษย์มาครับ
อ๋อนี่เป็นคุณครู
เป็นคุณครูครับ
คุณครูพาพา
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ฟังฟังฟังหมู่บ้านเนี่ยเขาไปพักแรม
อ๋อ
คุณครูเพิ่น
อันนี้คือมาก่อนเนี่ยนี้แล้ว
บอบอเพิ่นเลยบอกว่าอยากพาลูกศิษย์มา ออลซัน
ออดิชั่นก็แล้วว่าปรึกษาแอดมิน
ผมก็เลยบอกว่าเออเขามาเลยครับเนาะ
อ่า
ครับ
เขามาเลยหลังห้านเดี๋ยวผมผมถามมาเจอ เสียที่มันมิตรว่าที่มันหมอลำเฮาภาพก็ได้นี่
อืมอืมอืม
ผู้นี้บอกลูกศิษย์บอกครับอ่ะ
ครับผม
นี่ให้สัมภาษณ์ซ่องพี่พ่อพี่ผมซ่องไง
ค่ะ
อันนี้ลูกศิษย์แม่นบ่ครับอายุเท่าใดแล้วครับนี่
อายุ สิบเจ็ด ปี ปีนี้ค่ะ
สิบเจ็ดสิบเจ็ดปีโอ้กำลังนี่นะครับได้พอดีนะครับ
สิบเจ็ดปี
อ่า
บ้านอยู่แถวนี้บ่ลูก
ครับ บ้าน บ้านอยู่บ้านหนองหมวดแอนี่ครับ ใกล้ ๆ
อ๋อมันอยู่ใกล้ๆอันนี้เป็นคุณครู
คุณครู คุณครูนี่อยู่โรงเรียนโรงเรียนนี่แม่นบ่ครับหรือโรงเรียน
ครับอยู่ ผม ผมสอนอยู่โคกม่วงนี่ครับโคกม่วงประชาสรรค์ครับ
อ๋อบ้านโคกม่วง สอนอยู่บ้านโคกม่วง
ครับ
วันนี้ก็เลยพาลูกศิษย์
พาลูกศิษย์มา
มาออดิชั่นลูกศิษย์นี่อยู่อยู่บ้านเดียวกันบ่หรือว่าคนละบ้านครับ
ครับ อ่า อยู่บ้านหนองหมวดแอครับ เพราะว่าเป็นผมเป็นคนบ้านหนองหมวดแอ
อืม อ๋อเป็นคนบ้านพุนแต่ว่ารู้จักกับน้องคนนี้ก็เลยเออเรามีซุ้มเสียงดีก็เลยอยาก
ครับ
ครับ
พาลูกพาหลานมาออดิชั่น
ครับ
กับบอสโจกับพ่อโจ
มื้อนี้ครับได้มื้อนี้ได้เข้ามาแล้วเนาะครับ
อืม
คิดคิดจังใดครับว่าเฮาสิอยากมาเดินทางร่วมกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือได้คือได้ตั้งใจว่าสิมาบ่ออดิชั่นครับ
อ่ามีความฝันยังไงถึงอยากได้มาออดิชั่นถึงอยากมาอยู่กับวง
มีความฝันยังไงครับใช่ แม่นครับ
อ๋อค่ะ เพราะว่าเป็นคนมักเสียงร้องเสียงเพลงมาแต่น้อยค่ะ
อ่า
มักแต่น้อยน้อยเลย เพราะว่าเป็นคนมักเสียงเพลง มักเต้น มักรำค่ะ ก็เลยแบบเดินทางสายนี้หัดมาแต่น้อยน้อยเลยค่ะ
อ๋อ
สมมติว่าคันมีโอกาสคันมีโอกาสที่ว่าได้ได้ไปร่วมเนาะ
อัน
อาจไปออดิชั่นมาแล้วบอสโจรับจังซี่ตอนนี้ยังเรียนอยู่ครับนี่
แม่นค่ะ
อ๋อคันคันสมมุติว่าได้ไปนำวงสิเฮ็ดจั่งใดในเรื่องการเรียน
ก็อยากเฮ็ดให้มันดีที่สุดอะค่ะ แบบพยายามหาเวลาว่างมา อาจแบบโรงเรียนก็ขอ ขอเวลาว่าง
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีเวลาว่างใช่ไหมลูก
แม่นค่ะ อีกจักหน่อยก็สิปิดเทอมแล้ว
อ๋อเจ้าน่าจะปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมใหญ่
ตอนนี้อยู่ม
ค่ะ ก็เลยอยาก ม. ม. สี่ สิขึ้น ม. ห้าจ้ะ
มสี่ขึ้นมห้า
อยากหารายได้เสริมให้ครอบครัวนำ
แต่ว่าการที่มาอยู่เนี่ยอย่างที่ฮู้แหละอาศัยความพร้อม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเราแค่ว่าจะมาปุ๊บไปมาไปมาไปอย่างเงี้ยไม่ได้ มันต้องพร้อมเลยพร้อมที่จะเดินเลย เขาจะบ่มีโอกาสกลับมาเรียนหรือว่าจั่งซั้นเดะลูกเขาจะมีกับมีแบบว่าเราต้องพร้อมที่จะเดินทางเลยยาวเลย
ใช่ครับ
ใช่เหมือนน้องโลโก้เมื่อกี้ โลโก้พี่โลโก้มา โลโก้คือพร้อมเลยนะคือมาจวดมาเลย
คือ
จวดเลยดิพี่ล่ะ
ถ้าได้เข้าแล้วคือต้องเดินทางเลยคือคือ
ต้องแม่งต้องจวดได้ลูก
คือบางทีนะเรื่องเรียนเราก็ต้องได้
อันนี้สมมุติว่าพ่อโจ
รับเนาะ
รับอันนี้สมมุติอันนี้เว้าให้ฟังพี่น้อง
สมมตินะสมมติไว้ก่อนนะครับ
นะครับแต่ว่าจั่งเสียงน้องเป็นจั่งใดอันนี้ยังบ่ทันได้ฟัง
ยังบ่ทันได้ฟังเดี๋ยวจักหน่อยสิฟังจักหน่อยเนาะ
ยังบ่ทันได้ฟังแม่นอันนี้ชื่อว่า
ชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ
จ๊ะจ๋าอายุ
สิบเจ็ด
อายุสิบเจ็ดปีอายุจ๊ะจ๊ะจ๋าอายุสิบเจ็ดปีตอนนี้เรียนอยู่
ม
ม.
มห้าอยู่
ห้า ยังบ่ทันได้จบก็อีกปีหนึ่ง
อยู่หนองบัวลำภูเฮาเนี่ยนะครับอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูอยู่หมู่บ้านใกล้ๆเคียง
ต้องอีกปีหนึ่งอีกปีหนึ่งจั่งใดก็ต้องมาลองลองเบิ่งก่อนว่าจั่งใดเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็แล้วแต่ผู้บริหารแล้วแต่บอส
อัน ใช่ครับ
สิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องอันนี้มีหน้าที่นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่มีผู้ใดออดิชั่นแหน่ผู้ใดมาตามหาความฝันแหน่นะครับผม
ต้อง แม่นหลากหลายเนาะครับมามาหลากหลาย
ใช่หลากหลายแต่ละวันนะฮะ
บัดนี้การร้องการรำนี่ถนัดถนัดไปทางจั่งใดการหมอลำหรือสตริงลูกทุ่งหรืออิหยังจั่งซี้
ถนัดลูกทุ่งค่ะ หมอลำก็ได้นิดหนึ่ง
ลูกทุ่ง เอาก่อนลำก่อนบ่ขอขอฟังเสียงก่อนลำจักหน่อยหนึ่งเนาะ
ได้
เอาก่อนลำก่อนได้บ่
เอาเอาหมอลำได้บ่ลูกเพราะว่าอยู่นี่มันต้องฟังหมอลำเนาะ
เป็น เป็นเพลงหมอลำได้บ่คะ
ได้จ้ะก็เป็นเพลงหมอลำนั่นล่ะลูก
ได้ได้ได้
ผัวมาผัวมาก็ดีแล้ว สิได้มีแนวแจ่มแจ้งกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเรามันยากอีหลี ก็น้องมันเขียวน้องมันซั่วมันบ่ดี เด้ปืนมาพี่อย่าไปเฮ็ดเขา มาฆ่าน้องนี้อย่าไปเฮ็ดเขา
เป็นแสงตะเวนจ้าจั่งซี้ได้บ่ลูก
แต่เป็นจ่า
หรือเพลงอุ๋งอิ๋งได้บ่
นิดหนึ่งค่ะ
อะ
แสงตะเว็นจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา ลา <laughs> ร้องบ่ได้แล้วค่ะ
อ๋อต้องเวลาเอาเวลาพ่อโจสิให้อีหล่าออดิชั่นเทิงร้านเฮ็ดจั่งใด
ต้องต้องเตรียมต้องใช้เต็มที่นะ
คันร้องบ่ได้อะ ใช่แล้วเราจะเอาเพลงอะไรมาออดิชั่นถ้าสมมุติออดิชั่น
อ่า ออดิชันว่าสิเอาร้องเพลง อ่า ฮักบ่าวอีสานใต้ค่ะ
ฮักบ่าวอีสานใต้อ๋อบ่าวอีสานใต้เราเล่นได้อยู่แม่น
เอาลอง
เพลงอื่นได้บ่
ลูกทุ่งเพลงช้าๆเพลง
เป็นเพลงอ่า
เพลงอื่นได้บ่เพลงตลาดเพลงบั้งไฟแสนพวกอ่า
ผาแดงของน้องได้บ่คะ
เออได้พวกผาแดงพวกภูยอดรวยพวกจั่งซี้ได้บ่
ได้ค่ะ
เอาผาแดงเอาผาแดงเบิ่ง
มื้อบุญบั้งไฟบ่ลืมดอกอ้ายริมฝั่งหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น เราย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาฮักสิบ่ให้ล่มคือหนองหานใหญ่ แต่ก็เห็นคือเว้าบ่ได้ ผาแดงนางไอขาดใยสายแน่น
ดีเรื่องการ
โอเค
ครับได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ต้องดูอยู่ที่ดุลพินิจของบอสนะครับก็รอบอสเดินทางมาฮอดนะครับก็สิให้น้องพักผ่อนรออยู่นี่ก่อนครับว่า
ให้พี่น้องคอมเมนต์มาก็แล้วกันว่า
คอมเมนต์มาใต้คลิป
ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับผมพี่น้องก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม
ฝากใต้คลิปนี้เนาะฝากใต้คลิป
ใช่ในใต้คลิปเลย
ซอยเบิ่งแยง อ่าน้องจ๊ะจ๋านะครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับก็คอมเมนต์มาว่าเป็นจั่งใดเสียงเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดแบบนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นยังไงสำหรับ
อ่ะนั่งไม่นั่งนั่งรออยู่นี่กันเลยก็ได้
สำหรับ ศิลปินรุ่นพี่ที่อยู่ในวง ได้ฟังเสียงน้องแล้ว
ก็ก็ดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จุดที่พ่อโจ
แม่น
เขาบอกยังไม่ได้หลาย
แม่นครับ
ต้องให้บอสเป็นคนนั่นเอง เรามีหน้าที่นำเสนอให้ เอฟซี
ใช่
ได้ดูและตัดสินช่วยกัน
ครับได้ได้
ได้พิจารณาช่วยกัน
แม่นครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็คือผู้บริหารเขาเจ้าสิว่าจั่งใดอันนี้ ต้องรอฟังอีกเที่ยหนึ่งนะครับ ในช่วงออดิชั่นเดี๋ยวรอบอสโจก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแกมา ตอนนี้แกกำลังเดินทางมาใช่ใช่
กำลังเดินทางมา ตอนนี้ขึ้นเครื่องแล้ว
ใช่กำลังกำลังอันนี้อยู่ถ่าถ่าขึ้นเครื่องมาอยู่
เครื่องมาลงขอนแก่น
นะครับ
ครับพี่น้อง
บอสโจก็ไปอัดรายการมานะครับ วันนี้ดวลเพลงชิงทุนเหรอ
เออเพลงจริง
ทาง จี เอ็ม เอ็ม ช่อง G ทางไอ้ตึก จี เอ็ม เอ็ม เนาะ นี่ยังอ๋อนี่ออดิชั่นอีกเต
มีมาออดิชั่นอีกแม่นบ่ครับนี่
เป็นคอนวอยครับ
โอ้ย
ออดิชั่นจ้ะ
มาคออดิชั่น
จับเด็กเมืองไป
ไอ้หลานนั่งถ่าอยู่นี่ก็ได้ หรือว่าไปนั่งไปหายางเล่นยางก่อนก็ได้เด้
ไป
เพราะว่าบอสยังบ่ทันได้มาฮอดง่ายดอก
แม่นครับแม่นครับถ้า ลูกศิษย์ไป
ตอนนี้น้องว่าออดิชั่น
แม่นเพิ่นมาออดิชั่นไหม
ไปเรียนเดี๋ยวประมาณเดือนหนึงอีกเดือนหนึงก็ได้เนาะครับเนาะ
มาอีกแล้วครับผมชื่อน้อง
โอ้ยบอกบ่ถูกเด้ครับประมาณทุ่ม
เดี๋ยว บอกบ่ถูกนะครับ
กว่าสามสองทุ่มพุ่นล่ะ
เพราะว่าเพิ่น
บางทีเราเราเราบ่มีกำหนดไหมครับ ว่าเราสิมาฮอดยามใดไหมครับ บางทีก็ใกล้ๆก่อนขึ้นฮ้านก็มาทันงานพอดี เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าเราเดินทางมาจาก
ตอนนี้เรา
สนามบินตอนเอ่อกรุงเทพ
อยู่ดอนเมืองนะครับเราเราบินบินไทยอะ
เราท่าท่าเครื่องอยู่
บินมาแล้วก็ลงลงขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่นมานี่ก็ประมาณบ่เกินชั่วโมงหนึ่ง
แม่นครับ
จากสนามบินมาก็สี่สิบห้านาทีสามห้าสิบนาที
งานหลายเนาะช่วงนี้
แม่นแม่น แต่บอกว่าได้เด้เจ้าต้องย่างเข้ามาเบิ่งเรื่อยๆแต่ว่าก็นั่งเล่นถ่ายอยู่แถวนี้ล่ะ
อย่าลืมพี่น้องครับ อย่าลืมครับวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับมื้อนี้ถ้ามีไลฟ์สดกลุ่มปิดออนไลน์นะ
เดี๋ยวสิไปย่างเล่นเลาะเล่นก่อนก็ได้ครับอีกโดนอยู่ตีไว้รถปักสองชั่วโมง
แบบมาเหมาสามวันนะครับสามวัน
สอเราสิมาแม่นครับ
สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาททักเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับแล้วก็
บ่อยากให้มานั่งถ่าเล่นเก้อนะแบบให้ย่างเลาะเล่นก่อนแม่น
หาซื้อของกินก่อน
แม่นซื้อของกินของอยากก่อน
แบบรายวันนะครับแบบรายวันแบบธรรมดานะครับผู้ใดที่บ่มีศิลปินรับเชิญกับหนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
แม่น แม่นแม่น อันนี้น้องยังตื่นเต้นอยู่
น้องน้อง
ฟังเสียงรู้เลยตื่นเต้นเสียงยังสั่นอยู่มันตื่นเต้น
แล้วก็ แบบมือที่มีศิลปินรับเชิญนะครับหนึ่งวันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
น้องต้อง เวลา เวลาโชว์ความสามารถบนเวทีหล่ะสิตื่นเต้นบ่ได้ลูกเพราะว่า
แข่งกัน
เบิ่งข้างหน้าเบิ่งคนบักหลายเลยเด้
วันที่ยี่สิบสามนี่ครับ
แม่นตัวเอง
ปล่อยเพลงของ
ไปซ้อมเพลงที่เป็นกลอนลำมานะ
น้องโซเฟียนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์
เพราะว่าเรามาอยู่กับวงหมอลำนี่ลูกเราบ่ได้อยู่วงกับลูกทุ่งเราเป็นหมอลำ
โซเฟียนะครับ
เราต้อง
สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้อง
ไปซ้อมเพลงกลอนลำน้องยังไม่ได้เยอะเลยแสงตะเวนจ่ายยังดังทองบ่ทันแล้วทั้งแบบท่านได้จบอยู่
คือ
แม่น
ต้อง
เราต้องเอาเพลงที่เขาถนัดเอายังไงก็ได้เอาเพลงที่ตัวเองถนัดแล้วมันจะร้องออกมาด้วยความมั่นใจ แม่น ครั้งเดียวเอาคืนไม่ได้ลูกเราต้องมั่นใจวันนั้นเลยเอาเลขที่ถนัดที่สุดเพลงที่ตัวเองหนักถนัด
แม่น
ถ้าสมมติว่า
ที่สุด แล้วก็เอามาออดิชั่นพอว่าเขาลองออกไปเที่ยวเนี่ยถ้าเพิ่นบ่มักก็คือบ่เพิ่นก็บ่ผ่านเด้
แม่น
แม่นมันเอาคืนมันมา
มันมันต้องเตรียมความพร้อมมาเนี่ยเนาะ
มันมันแก้ตัวไม่ได้ใช่เขาต้องเตรียมพร้อมแล้วเขาสิเขาตั้งใจว่าสิเขาเอาสิออดิชั่นแล้วเขาปุ๊บเขาต้องเอาเพลงที่เขาถนัดแล้วก็
เตรียมความพร้อมมาสักหน่อยหนึ่ง เหมือนเหมือน
มั่นใจที่สุดมาออดิชั่น
บางทีบอสจะถามไปเลยนะว่าร้องเพลงนี้ได้ไหมปุ๊บถ้าถ้าเราร้องได้สามสี่เพลงติด
ใช่ ใช่ บางคนเสียงดีมากเลยนะแต่
ใช่แต่ว่าความพร้อมยังไม่ได้
แต่แต่ยังตื่นเต้น
ใช่
ยังประหม่าตัวเองยังบ่มั่นใจ
คือมื้อนั้นเนาะมีมีคนหนึ่งอู้เสียงอย่างดีเลยแต่ว่าพอบอสถามให้ร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งเนาะเพิ่นเพิ่นร้องขัดๆเนาะ
เออ แม่น
จำท่อนบ่ได้จังซี่คือความพร้อมยังบ่พร้อมนะบอสเพิ่นก็ว่าให้กลับไปพิจารณาตัวเจ้าของก่อนจังซี่
ใช่ แต่เราต้องมั่นใจเดะลูก
อันนี้คันเฮา บอสแกจะถามหนึ่งเพลงเร็วสองกลอนลำใช่ไหมแล้วก็เพลงลูกทุ่ง
คือเอาง่ายๆว่า ถ้าหนูพร้อมอะ คือเขายิงเพลงไหนให้หนูร้อง หนูต้องร้องได้เลยใช่
หนูหนูต้องได้ เหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่พี่เปายิงไปว่าให้ร้องแสงตะเวนจ้า
โอเคครับใช่ๆ
กลอนลำเนาะหนูก็ต้อง
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ
ให้พร้อมคืออัดมาให้เต็มที่